สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ เจอกับคุณครูกุ้งเหมือนเดิมนะคะ ห้องเรียนออนไลน์ โดยครูกุ้งนี่เองนะคะ อ่ะทักทายเป็นภาษาอังกฤษ Good morning how are you today ใช่ไหมคะ อ่ะถ้าเกิดทักทายเป็นภาษาอีสาน อ่าว่ายังไงลูก
สบายดีบ่
สบายดีบ่ อ่า สบายดีบ่จ้า นะคะอ่ะวันนี้ห้องเรียนออนไลน์กับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาต่อกันเรื่องการหาผลลบโดยใช้การวาดรูปค่ะ วันนี้ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆเอาแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมาได้เลยนะคะ อ่ะเอาขึ้นมาหรือยังคะครูกุ้งก็จะเอาขึ้นมาเหมือนกัน กุ้งหาก่อนนะ อ่าครูกุ้งเจอแล้ว เอาเล่มนี้ขึ้นมานะคะ ลูกๆ โอเค อ่าเด็กๆ อันนี้นะคะไม่ยากเลยนะคะ เปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองนะลูกนะ อ่ะคุณครูเอามาจากในหนังสือนะคะเด็กๆ อ่ะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ผ่านตัวอักษรและสระ อันนี้ก็ง่ายมากเลยเนาะ อ่ะสามบวกเจ็ดบวกหนึ่งค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ติ๊กตักติ๊กตักได้เท่ากับสิบเอ็ดอ่ะเด็กๆลองไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ว่าอีกฝั่งหนึ่งข้อไหนนะได้สิบบวกหนึ่ง อ่าได้สิบเอ็ดอ่ะคุณครูพูดพูดภาษาง่ายว่าได้สิบเอ็ดข้อไหนคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าก็คือสิบบวกหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือสิบเอ็ดนักเรียนก็โยงเส้นจับคู่ไปนะคะเด็กๆนะคะ หน้านี้ไม่ยากนะคะ อ่าโอเคนะ ต่อไปหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสามใช่ไหมคะ เอาครูกุ้งดูก่อนสิบสองเอาออกไปสองเหลือสิบ อ่าโอเค มันมีแมงปอทั้งหมดสิบสองตัวใช่ไหมคะ ดึงแมงปอออกไปสองตัวเหลือสิบโอเคไหมคะ เห็นไหมคะ เวลาตอนตอบเขาจะตอบเป็นเลขไทยนะลูกนะ นะคะอ่ะต่อไป ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง อ่าเด็ก หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ วันนี้วัน วันนี้วันอะไรคะเด็กๆ วันนี้วันอังคารเนาะ วันอังคาร ไม่ใช่หรอกคุณครูถามว่าวันนี้วันอะไรเพราะเผื่อคุณครูสอนออนไลน์ สอนสดจะได้ชวนเด็กๆเข้ามา อ่ะไม่เป็นไรนะคะ แต่จริงๆสอนสดก็สนุกนะ มีเด็กๆเข้ามาคุณครูตื่นเต้น เด็กๆตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นเหมือนครูไหมลูก เหมือนครูเลยใช่ไหมคะ คุณครูได้เห็นหน้าเด็กด้วยนะคะ อ่ะ หน้านี้ผ่านไปเด็กๆทำได้อยู่ ต่อไปหน้านี้ อ่ะที่ค้างไว้เมื่อกี้นะลูก มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนี่ลูกผึ้งใช่ไหมคะ มีผึ้งทั้งหมดสิบหกตัว เอาออกไปหกตัวลูก เหลือ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสิบ หนูก็วาดผึ้งออกหกตัวใช่ไหมคะ เป็นวงกลมแล้วก็ดึงออก เข้าใจไหมลูก ให้ครูกุ้งทำให้ดูไหมคะ ดูเหมือนตัวอย่างนะ ดูตัวอย่างประกอบนะคะ เอาผึ้งออกหกตัวนะลูกนะ แล้วก็เป็นลูกศรชี้ออก โอเคไหมคะ เวลาตอบให้ตอบเป็นเลขไทยนะคะ เขียนตัวเต็มบรรทัดนะคะเด็กๆจ๋า ต่อไป หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ค่ะ เป็นการหาผลลบนะลูกนะ เอาอย่างตัวอย่างใช่ไหมคะ มีทั้งหมด สิบสาม ลบสาม อ่ะ นักเรียนจะเห็นว่า กอง กองด้านนี้นี่ลูก มันจะมีสิบใช่ไหมคะ อ่า กองด้านนี้จะมีสิบ หนูก็นับเป็นสิบกับอีกสามใช่ไหมคะ อ่า เวลาการลบเราจะ เราจะเอาตัวทั้งหมดตั้งนะคะ แล้วก็ดึงออก ก็คือลบส่วนที่เราดึงออกนะลูกนะ อย่าลืมนะคะ การลบจะเอาทั้งหมดตั้งนะลูกนะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น สิบสาม ลบออก สาม นะคะ เด็กๆ ดูตามโจทย์เลย ข้อนี้ก็ไม่ยากนะ หนึ่งจุดหนึ่ง สิบเจ็ด ลบเจ็ด นักเรียนก็นึกภาพว่ามีลูก ลูกบอล กองหนึ่งสิบ กองหนึ่งเจ็ด ใช่ไหมคะ ดึงออกเจ็ด ก็แปลว่าดึงกองนี้ออกไป ก็นักเรียนก็เขียนเอาดินสอวงไว้ แล้วก็เป็นลูกศรชี้ออก โอเคไหมคะ โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสอง นี่ลูกมันจะเป็น สิบสอง ลบห้า ใช่ไหมคะ เด็กๆ เด็กจะทำยังไงดีคะ เด็กๆก็เอาวงกลมลากมาให้มันเป็นห้าลูกอ่ะลูก นักเรียนจะเอาก้อนไหนก็ได้นะคะ แต่ขอให้ดึงออกห้าลูก โอเคไหมคะ โอเคนะคะ โอเค ถัดไปหน้านี้ได้เนาะ นะคะ หน้าสุดท้าย สิบห้าลบหก เนาะ สิบห้าลบหก เด็กๆจะทำไงคะ เด็กๆก็เป็นกากบาทออกนะคะ เหมือนที่เด็กเคยชินกัน เวลาลบก็คือการหักออกนั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆก็ดูจากโจทย์ สิบห้าลบหก เห็นไหมคะ สิบห้า คือจำนวนทั้งหมดนะลูกนะ แล้วก็ลบหก ลบคือการเอาออกนะลูกนะ คือการเอาออกนะคะ เด็กๆก็กากบาทขีดออก เข้าใจไหมคะ ตามจำนวนที่โจทย์บอก อย่างตัวอย่างโจทย์ สิบห้าลบหก ก็คือหักออกหกลูกนะคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเก้าลูกนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างแล้วเด็กๆก็ทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ อ่ะสรุปงานคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ คุณครูกุ้งก็จะให้เด็กๆทำหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองจนถึงหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะลูกๆนะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็พอสำหรับแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูกุ้งจะมาเจอเด็กๆใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีนะลูกนะ บ๊ายบายจ้า